ค่ะพี่ไอซ์นะคะ
ค่ะ
สุขภาพพี่ไอซ์ก่อนละกันค่ะตอนนี้
อา
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะพี่ไอซ์คะ
ก็ตอนนี้สุขภาพดีขึ้นแล้วค่ะ ดีขึ้นค่ะ
อือฮึ
อืมที่ผ่าน
กำลังใจ
อย่างสภาพจิตใจเราเป็นยังไงบ้างเอ่ย
เออ
เรื่องสภาพจิตใจก็ดีขึ้นค่ะ ดีขึ้น ดีขึ้นเป็นระยะค่ะ
เราจัดการ
ณตอนนี้มันมีอะไรที่แบบ heal ใจตัวเองขึ้นมาได้บ้างไหม
อ้อ Social Support ค่ะ
อืม
เพื่อนๆ พี่ๆ ทุกๆ คนที่เข้าใจ แล้วก็รู้สึกว่า เราไม่โดดเดี่ยว เรารู้สึกว่ายังมีคนที่เข้าใจเรานะ
มี
เรารู้สึกดีตรงนี้
อย่าง
มีข้อความไหนไหมครับที่พอเราอ่านแล้วเรารู้สึกแบบ
เออใจฟูอะไร
เออมันใจฟูขึ้นมา
โอ๊ยมีเยอะไปหมดเลยเยอะไปหมดเลยแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะตอบทุกๆคอมเมนต์ด้วยเพราะว่า น่ารักมากๆเลยที่ให้กำลังใจไอซ์แล้วก็เข้าใจไอซ์แล้วไอซ์รู้สึกว่า ไม่ได้ไอซ์ไม่ได้คาดหวังตรงนี้ไอซ์ไม่ได้คาดหวังเลยแต่ว่าไอซ์รู้สึกว่าคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์เนี่ยทำให้ไอซ์รู้สึกใจฟูทำให้ไอซ์รู้สึกว่าไอซ์มีกำลังที่จะเดินต่อไปที่จะทำงานต่อค่ะ
อย่างบางคนเองเขาบอกว่าอาจจะต้องงด social ไม่เล่น social แต่พี่ไอซ์เองใช้
ค่ะ
social บำบัดมันเป็นยังไงบ้างอะพี่ไอซ์
Social บำบัดมันคือ Social Support มันก็มาจาก คนที่เป็นคนข้างนอกเนาะไม่ใช่คนในครอบครัวเราแต่ว่าเขาเข้าใจเรา
อืม
เขาเข้าใจเราแล้วก็เขาให้กำลังใจเราเราก็เลยรู้สึกว่าเราแบบเราได้พลังบวกจากตรงนี้ได้พลังใจจากตรงนี้ค่ะ
คือ
จริงๆมันเป็นสิ่งที่เราไม่คาดคิดไหมว่าเราจะได้กลับมาขนาดเนี้ย
เราไม่ได้คาด
ใช่ก็อย่างที่บอกว่าตัวเองไม่คาดคิดอะไรเลยว่ามันจะมี
เออ
feedback ที่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าไอซ์รู้สึกว่าโอเค เราเป็นแบบนี้นะแต่เขาจะเข้าใจเราหรือเปล่าอันนี้ไม่ได้คาดหวังอะไรตรงนั้นแต่พอ feedback ออกมาคนเข้าใจคนให้กำลังใจเยอะมากขอบคุณมากๆค่ะที่เข้าใจค่ะแล้วก็คอมเมนต์ดีๆมาให้ไอซ์ไอซ์ก็ยังตอบไม่หมดเลยแต่ว่าก็ขอบคุณจริงๆค่ะ
พอไอซ์บอกว่าอยากกลับมารับงานแล้วเริ่มกลับมารับงานแล้ว
ตอน
ค่ะ
แฟนๆบอกว่าอยากรอผลงานของไอซ์แล้วตอนนี้มีติดต่อเข้ามาเยอะหรือยัง
มีติดต่อเข้ามาเยอะมากขอบคุณทุกคนเลยเพราะว่า คือไอก็ไม่ได้คาดหวังอีกอะเนาะไอก็ไม่ได้คาดหวังว่าอะไรเลยคือหลังจากที่บอกว่าพร้อมกลับมารับงานแล้วใช่ไหมคะก็มีติดต่อมาก็มีงานติดต่อเข้ามาเยอะเยอะเหมือนกันค่ะ
แต่ยังรับได้อีกเนาะรับได้อีก
ค่ะ
แล้วอีก
ยังรับได้อยู่ค่ะยังรับได้อยู่ค่ะ
เวลาทำงานแล้วมันจะรู้สึกยังไงบ้างอะพี่ไอซ์
ตอน จ๋า
เวลาได้ทำงานแล้วมันจะรู้สึกยังไงบ้างในมุมมองของพี่ไอซ์เอง
ตอนนี้ไอซ์รู้สึกว่าไอซ์โล่งขึ้น
อืม
ในหลายๆอย่างในเรื่อง part ส่วนตัวของไอซ์เองเนาะ
ค่ะ
ไอซ์รู้สึกว่าไอซ์โล่งขึ้นแล้วก็ มีกำลังมากขึ้นมีกำลังใจมากขึ้นไอซ์คิดว่า จิตเป็นนายกายเป็นบ่าว
อืม
ไอคิดว่าสภาพจิตใจเราสำคัญที่สุดแล้วบางคนอาจจะมองข้ามตรงนี้ไปไอคิดว่า พอไอได้กำลังใจหรือได้ความเขาเรียกว่าอะไรอะ social support อย่างที่บอกอะเนาะมันก็ทำให้ไอเริ่มรู้สึกว่าไอมีกำลังมากขึ้นทั้งทางด้านทางจิตใจและทางด้านร่างกายใช่
ไอ้แต่ตอนนี้ก็คือยังอยู่ในกระบวนการรักษาของคุณหมออยู่ใช่ไหมครับ
อย่างพี่ไอ
ใช่ค่ะก็มีการพบอยู่เรื่อยๆมีการพบอยู่เรื่อยๆเพื่อที่จะคุยกันถึงปัญหาต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณหมอรักษายังไงบ้างนอกจากการพูดคุยกับพี่ไอซ์
คุณหมอรักษายังไงก็
มียาไหมครับพี่หรือว่าต้องใช้ยังไงบ้าง
มียาค่ะมีปกติอยู่แล้วเพราะว่าไอรักษามา8ปีแล้วเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ คือไอเพิ่งเห็น แสงปลายอุโมงค์
อืมแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์
เมื่อใช่แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์เนี่ย เมื่อไม่นานมานี้เนาะเพิ่งที่จะเข้าไปรับการรักษา
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็รู้สึกว่าเรามาถูกทางแล้ว
อืม
เรามาถูกทางแล้วเรามาในที่ที่จะช่วยเราได้จริงๆแล้วแล้วก็ทำให้
อืม
ทัศนคติหรือว่าอะไรข้างในของเราที่เรายังแบกรับหรือว่าเรายังคิดที่มันไปไม่ถูกทางหรือไม่มีทางออกหรือไม่มีทางแก้เนี่ยเราเริ่มมีทางแก้ มีแบบเหมือนมีแสงและเริ่มมีหนทางที่จะต่อสู้ต่อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่ไอ้บอกว่าแสง
แสงสว่าง
สว่างมันคือการเปลี่ยนหมอหรือว่ายังไงพี่ไอ
มันคืออะไรเอ่ย
มันคือ ฉันจะหายจากโรคนี้นะให้ได้
เออ
คือไอซ์เนี่ยต้องบอกก่อนว่าไอซ์รักษามา8ปีแล้วไอซ์ก็รู้สึกว่าทำไมยังไม่หายทำไมมันเกิดอะไรขึ้นกับตัวเราทำไมเราแปลกทำไมเราเป็นแบบนี้เนาะ ซึ่งเราเจอต้นตอของปัญหาแล้ว และเราก็แก้ไขแล้วตอนนี้เราก็เหมือนได้ปลดแอกปลดพันธนาการของเราแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยมีแสงแล้วตอนเนี้ยเราก็เห็นทางได้แล้วว่าโอเค
อืม อืม อืมๆ
เราจะรักษาได้ยังไงต่อไปให้หายค่ะ
แสดงว่าทางคุณหมอเองก็เหมือน confirm เราด้วยส่วนหนึ่งว่า มันจะดีขึ้นดีขึ้นแน่นอน
ถูกต้องค่ะก็ มีการพูดคุยกันทุกอาทิตย์ค่ะพูดคุยกันทุกอาทิตย์เรื่องการรักษาแล้วก็ คุณหมอก็จะคอยบอกเราว่าโอเคเราดีขึ้นไหมเราคิดยังไงในแต่ละวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่จะดูความคิดของเราว่าเราเนี่ยมองมุมมองไปทางด้านไหนอะไรยังไงต่ออย่างเงี้ยค่ะ
อืมตอนนี้รู้สึกว่ามันสนุกมากขึ้นไหมพี่ไอซ์กับสิ่งที่มันอยู่ตรงหน้าของพี่ไอซ์เอง
สนุกมากขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าได้กลับมาใช้ชีวิตของตัวเองแบบจริงๆแล้วเราก็ยิ้มออกมาจากข้างในจริงๆไม่ได้มีเขาเรียกว่า ก้อนความทุกข์ที่เราแบกเอาไว้ มาหลายสิบปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ขออนุญาตถามครับพี่ไอซ์ครอบครัวมีผลในเรื่องทำให้แสงสว่างมันเกิดขึ้นด้วยไหมครับพี่ไอซ์
หมายถึงยังไงคะ
ครอบครัวเอง support ตรงนี้ยังไงบ้าง
ด้วยมา support มาให้กำลังใจเราด้วยไหมคะ
ครอบครัวเหรอคะ คือ อันนี้ ไม่ตอบเลย <chuckles> เนาะ <chuckles>
อื มๆๆๆ
แสดงว่าเราก็ไม่อยากพูดถึงปัญหาที่มันเกิดขึ้นที่เรา
แต่คือ
ใช่
โพสต์ก่อนหน้านี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะใช่เพราะว่ามันเป็นเรื่อง sensitive เนาะมันเป็นเรื่อง sensitive มากๆแล้วก็คุณหมอก็ไม่อยากให้กวนน้ำให้มันขุ่นขึ้นมา
อืม ค่ะ
เพราะว่ามันจะกระทบสภาพจิตใจเราอะไรอย่างเงี้ยในเรื่องที่โอเคเราโดนกระทำหลายๆอย่างที่ผ่านมาเนี่ยมันผ่านไปแล้วคุณหมอก็แนะนำว่าไม่เป็นไรเราเริ่มต้นใหม่เราทำใหม่เราหาวิธีทางแก้ไขกันใหม่ดีกว่า
อืม อืม อีกเรื่องนะคะพี่ไอซ์ค่ะขออนุญาตจริงๆค่ะแฟนค่ะพี่ไอซ์ขา หลายคนอาจจะมองว่าตอนนี้คือความสัมพันธ์ได้ยุติลงแล้ว
ค่ะ
จริงๆใช่ไหมพี่ไอซ์ขา
ใช่ค่ะใช่ค่ะก็ยุติแล้วจริงๆก็เป็นเพื่อนกันค่ะตอนนี้
มัน
คือยังคงให้กำลังใจกันและกันในทุกครั้งที่ต้องการ
ใช่ใช่ค่ะก็ยังคงให้กำลังใจทุกครั้งแล้วก็คอยถามตลอดว่าเป็นยังไงบ้างเพราะเขาค่อนข้างที่จะรับรู้ปัญหาของเราแล้วเขาก็เห็นว่าไอซ์เป็นยังไงมาอะไรแบบนี้แล้วเขาก็พอจะเข้าใจเราซึ่งพอเขารู้เนี่ยเขาก็เลยให้คำปรึกษาให้กำลังใจเรา
อืม อืม
แต่ก็เป็นในฐานะเพื่อน
อืม
อืม
ตอน
ณตอนนี้เพื่อนๆรอบข้างเป็นไงบ้างครับพี่น้ำชาเองหรือปุ้ยเองก็เออ
โอ้เพื่อนๆเพื่อนๆน่ารักมากๆน่ารักมากๆจริงๆน่ารักทุกคนเลยคือ
<chuckles> เออๆ
อย่างหลายๆคนไม่ว่าจะเป็นพี่ๆในวงการก็ตามหรือว่าเป็นเพื่อนนักแสดงด้วยกันเองก็ตามคือ ให้กำลังใจไอซ์มา DM มาหาไอซ์แล้วก็โทรมาหาไอซ์ว่าไอซ์เป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยซึ่งไอซ์รู้สึกความรักจากคนที่ไม่ใช่ครอบครัวแต่ว่าเขาเนี่ยรักเรานะเขาเห็นใจเรานะเขาเข้าใจเรานะบางทีโอเคเราอาจจะไม่ได้รับตรงนั้นจากครอบครัวอะพูดเลยแต่ว่าเราได้มีกำลังใจจากตรงอื่นเราหาความสุขได้จากตรงอื่นนั่นแหละค่ะ
อืม อืม อืมตอนนี้คือวางอนาคตในการวงการบันเทิงยังคงอยากเล่นละครเล่นภาพยนตร์เหมือนที่เคยบอกไว้ไหมครับพี่ไอซ์ขา
ก็ยังอยากทำอยู่นะคะถ้ามีคนจ้างหนูก็เล่นค่ะ
<laughs>
<chuckles> หนูก็เล่นค่ะหนูรับหมดแหละค่ะ
พร้อมทำงานเต็ม
เออๆๆ
<chuckles> ออกร่วมงานเต็มที่ค่ะเพราะว่าตอนนี้ก็
ที่ <chuckles>
สภาพจิตใจแล้วก็สภาพร่างกายก็ดีขึ้นเยอะมากๆแล้วค่ะ
อืมกำลัง
แล้วว่า ไอ้คนเก่าหายไปแล้วไอ้คนใหม่
ไอซ์คนเก่าหายไอซ์คนเก่าได้ตายไปแล้วค่ะ
อา
ไอซ์คนใหม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นมาตอนนี้ค่ะ
แสดงว่าไอเองก็รู้สึกได้เหมือนกันว่าหลังจากที่มันฝ่ามรสุมมามันเหมือนได้เกิดใหม่จริงๆใช่ไหม
เออ
ใช่ใช่ค่ะเหมือนแบบเราตายไปแล้วอะแล้วเราได้เกิดใหม่ขึ้นมาอีกรอบหนึ่งอะค่ะมันเป็นความรู้สึกนั้นจริงๆเหมือนเราจมน้ำอยู่แล้วมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเราอะ
อืม ค่ะ
มันเหมือนแบบนั้นเลยไอ้ความรู้สึกของไอซ์ค่ะ
จริงๆนะตอนนี้สิ่งที่มันยึดเหนี่ยวจิตใจไอจริงๆอะที่มันเป็นแบบสิ่งที่ให้เราแบบได้ยึดได้มันคืออะไรไอ
ตัวเองค่ะ
เออ
ตัวเองเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เพราะว่าไม่ว่าใครก็ตามรอบข้างจะช่วยเราหรือว่าคุณหมอจะช่วยเราหรือว่าเราจะทานยาหรืออะไรก็แล้วแต่มันเป็นที่ปลายเหตุ มันเป็นแค่ส่วนวงนอก แต่ส่วนสำคัญที่สุดเลยก็คือตัวเองกำลังใจจากตัวเองที่พร้อมที่จะก้าวต่อไปที่จะสู้กับตรงนี้ปัญหาตรงนี้กับโรคตรงนี้หรืออะไรก็แล้วแต่กับสภาพแวดล้อมเราจะต้องแข็งแกร่งด้วยตัวของเราเองให้ได้เราจะไม่ยึดความรักของ คนที่เราควบคุมไม่ได้
อืม
แบบนั้นเราก็จะยึดที่ตัวเองเป็นหลักค่ะ
แค่อยากจะบอกนะอยากจะบอกอะไร
อยากจะให้กำลังใจอะไรใครสำหรับคนที่อาจจะอยากเจอแสงปลายอุโมงค์เหมือนไอบ้าง
กับ
ไอซ์ก็ ถ้าไอซ์ตอนนี้เนี่ยเห็นไอซ์ยิ้มได้แบบอย่างนี้ก็แสดงว่าก็อยากให้กำลังใจทุกคนค่ะเพราะว่า ทุกคนไอซ์เชื่อว่ามีปัญหาหมดแล้วก็แต่ละปัญหาก็ไม่เหมือนกันแต่เชื่อเถอะว่า ในที่สุดแล้วจะมีทางแก้ไขบางทีทางแก้ไขอาจจะไม่ได้ถูกใจทุกๆคนแต่ว่าไอซ์เชื่อว่าทุกๆบ้านเนี่ยสามารถแก้ไขได้สามารถเปลี่ยนแปลงได้แต่ทุกอย่างเนี่ยต้องขึ้นอยู่ที่ตัวเราเองด้วยค่ะ
social support ต่างๆครับพี่ไอซ์อยากจะบอกอะไรกับพวกเขาบ้างครับพี่ไอซ์
ใช่ ก็ขอบคุณค่ะขอบคุณ ทุกๆคนที่ให้กำลังใจไอซ์นะคะแล้วก็เข้าใจไอซ์แล้วก็ส่งความรักส่ง ความช่วยเหลือมาเยอะแยะมากมายเลยแล้วก็ ไอซ์รู้สึกดีใจมากแล้วก็ขอบคุณจริงๆจากใจเลยค่ะ